ถ้าพูดถึงในเมืองมะดีนะห์นะครับโดย รอบของมัสยิดนบาวีนี่หรือว่ามัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีอีกหลากหลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ควรแก่การศึกษานะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นบริเวณของมัสยิดนบาวีนะครับเมื่อพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นในช่วงของเทศกาลฮัจญ์ก็ดีเทศกาลอุมเราะห์ก็ดีนะครับสิ่งหนึ่งความตั้งใจหนึ่งของพี่น้องมุสลิมที่มาที่นี่ก็คือการเข้าสู่เราฎอฮ์นบีแล้วก็การได้เยี่ยมสุสานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในมัสยิดนบีนะครับคือตั้งอยู่ในเมืองมะดีนะห์นะครับการที่พี่น้องประชาชนมาที่นี่จุดแรกที่พี่น้องประชาชนมีความตั้งใจมากที่สุดก็คือการเข้าสู่เมืองเรา เข้าสู่เราฎอฮ์นบีนี่เป็นภาพบรรยากาศในเราฎอฮ์นบีนะครับผู้ชมครับเราฎอฮ์นบีเปรียบเสมือนว่าเป็นสวนสวรรค์บนโลกเลยครับผู้ชมนะฮะซึ่งเราฎอฮ์นบีนะครับผู้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับตั้งอยู่ภายในบริเวณของมัสยิดนบาวีนะครับแล้วก็จะมีเขตพิเศษนะฮะถือว่าเป็นเขตพิเศษมีพื้นที่ประมาณ300ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับโดยท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวนะครับว่าพื้นที่ระหว่างบ้านของฉันกับมิมบัรมันเป็นสวนหนึ่งแห่งสวนสวรรค์นะฮะซึ่งเป็น คำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านบอกนะครับว่าจุดนี้นี่ นะฮะเป็นจุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นจุดหนึ่งที่พี่น้องมุสลิมจะมานะฮะแล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศของสุสานนบีหลังจากที่พี่น้องประชาชนจะเข้าไปยังนี่เป็นยังอยู่ในรอฎอฮ์นบีนะครับเมื่อมุสลิมเข้ามาในบริเวณจุดนี้แล้วเนี่ยครับผู้ชมครับมุสลิมเขาจะมาละหมาดกันไม่ว่าจะเป็นละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่นี่เขาได้มีการแบ่งเวลาให้กับคนที่ได้มีโอกาสมาตรงนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาถึงที่นี่แล้วนะครับจะเข้ามาโดย ไม่มีระเบียบไม่ได้นะครับแต่ถ้าปี2ปีที่แล้วไม่เป็นไรแต่หลังจากตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานี่ทางเจ้าหน้าที่ค่อนข้างที่จะต้องมีการจัดระเบียบเป็นพิเศษคนที่จะเข้ามาสู่ในรอฎอฮ์นบีนี่จะต้องมีการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวในประเทศซาอุดิอาระเบียอยู่ๆแล้วก็จะเข้าไปยังรอฎอฮ์นบีโดยไม่ได้มีการขออนุญาต ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับผู้ชมครับซึ่งทุกคนที่จะเข้ามานี่ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีความพิถีพิถันหน่อยนะครับเมื่อเข้าสู่ในบริเวณของเราฎอฮ์นบีมุสลิมเขาก็จะมีความตั้งใจในเรื่องของการละหมาดแล้วก็ในเรื่องของการขอดุอาขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งมุสลิมเขามีความเชื่อนะครับว่าเมื่อมีโอกาสมาขอพรณจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับผู้ชมครับเขาจะได้รับการตอบรับจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษของมุสลิมที่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะของประเทศซาอุดิอาระเบียณเวลานี้นะครับผู้ชมครับ